แสบ
โอ้ยฝีมือผู้ใดนี่คือแซ่บเลย
โอ้ฝีมืออ้ายตัวนั้นเนาะ
แม่นบ่โอ้ยสุดยอดสุดยอด
คือบ่
เอาท่าเอาท่า
เฮ้ยไผเนี่ยวัยรุ่นเมกันตัวนี้
โอ้ยคุยสองคนกินสองคนเนาะ
เป็นยังไง
ลองดูก่อน
เป็นยังไง
โอ้ยฝีมืออย่างนี้
มันแมนอยู่บ่เอื้อง
กูไม่ได้หรอก
มึงเฮ็ดอีหยังเต้นเดี๋ยวนี้
กูพาไปกินเปิบพิสดารเพื่อน
กูใส่
กูทำกับข้าวปุ๊บไปนั่งกินด้วยกันนะเพื่อน
แบบมึงสิเดิมพันยัง
โอ้โหก็ไม่ได้เอาฟันกันหมดแล้วไอ้ไม่กินเสีย500เพื่อน
เอาได้
ได้เสมอสำหรับน้องอึ่ง
จับมือเลยมืออื่นเมนูเปิดพิสดารเจอกัน
เออเขาตอบไปกินน้ำมันมันบ่
งาน
ยัง
มือเขาต้องไปชิมเบิ้ง
แล้วลองดูแล้วรู้เลยไม่คุยเยอะเจ็บคอ
ของแท้เลยมึงต้องเฮ็ดให้อ้ายกินอีหลีเด้
โอ้ถ้าของปลอมจะกินได้นะพี่
มาคุยเล่นคุยหัวบ่ได้เด้มึงจักโมงพ่อกันมืออื่น
10 โมงเพื่อน
เอาได้กันจับมือ
ครับ
10 โมงเช้าพ่อกัน
สวัสดีครับผมอึ่งซอย2ซอยสยองกลุ่มสวยหมาเห่าบูบูครับเมื่อคืนครับผู้กองมอสท้า500กินเปิดพิสดารของผมเดี๋ยวรู้ เล่นใครไม่เล่นเล่นกับอึ่งแสบกินเปิดพิสดารไก่สวรรค์บวกซุปร้อนๆเมนูนี้นี่รับรองว่าเด็ด500นุ่ม <laughs> กูจะทำไก่กูไม่มีไก่เฮ้ยหน้าเลย สวยอีกแล้ว เอามาต้องมาทำข้าวให้พวกมันนี่เฮ้ย เฮ้ย กูคิดออกแล้ว แจ็คจูน นี่ไงเจอแล้ว ยิ้มก่อนนะแจ็คจูน นี่เป็นไงวะของเสียเปล่า วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง แจ็คเงยมึงกินตีนก่อนแล้วกัน นี่ตีนเอาไปแบ่งกันกินเดี๋ยวไม่ได้กินซะ เอากินตีนคนละแข้ง เอาสินุ่มๆที่เหลือกูขอ <laughs> เสร็จกูเสร็จกู ได้ไก่แล้วได้ไก่แล้ว <laughs> เดี๋ยวมึงเจอวันนี้ 1,500 กูเอาตังค์ให้ได้เหรอเนี่ย กูเหนื่อยขนาดนี้โอ้โห3 คน 1,500 บ้า แต่กู ไอ้ คนเรื่องหมาไปหรือวะ เอ๊ะแจ็คจุน แจ็คจุน แม่งเกือบตายให้ตีนไปเสือกแม่งเสือกกัดกันอีกเอาของมันไปก็สงสารมันไม่แบ่งมันก็ไม่ได้โอ้โหสวยเลยกูทางแก้วด้วยเละดีนะไม่โดนตรงโดนตางานงอก500หมอแท้ไปเตรียมแล้วเนี่ย ถุงใส่ตังไอ้พวกปากดีอ่ะเดี๋ยวแม่งรู้เล่นใครไม่เล่นเล่นกับอัวอีกแล้วเดี๋ยวลือจะรู้ แต่กินทั้งทีอ่ะกินกับโต๊ะมันก็สบายเกินเมนูนี้เมนูเด็ดสุดจัดประหลัดบอกประหลัดลาออกเพราะบอกประหลัดบ่อย แดกเข้าไป เดี๋ยวแม่งเจอกูแล้วไขมันยุบงานเนี่ยมึงไปน้ำไปประดุกตอดไข่ให้หน่อยมีหอบแน่เจอหมดอะเพจกินดีหนีเที่ยวอ่ะโดนผมแน่ เหมือนภัตตาคารบนสวรรค์ไหมอะมึง วันนี้ทำไก่สวรรค์นะครับผม เอา500ให้ได้แล้วเนี่ยว่า500ของเรานี่3 คน 4 คน 1,500แล้ว แซ่บแน่นอนเขาขายมานานระดับฮ่องเต้แหมแซ่บจริงได้แล้ว สวรรค์อยู่ตรงนู้นเสร็จแล้ว นี่นะครับว่าสวรรค์ เมนูสวรรค์นะครับผมเดี๋ยวได้รู้แน่ นี่แหละ โหปลาดุกอุ้ยโอ้ยอย่าตอดนิ้วดูนะครับ ว่าปลาดุกมันเยอะแค่ไหน สาวเอ้ยโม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 เนี่ยปลาก็เยอะหายไปใส่เกงในเอ้ยมึง รู้เลย รู้ สวรรค์ไหมล่ะสวรรค์ทั้งเจ็ดเลยอ่ะ นะบอสเสร็จแล้วครับผมเปิดพิสดารอ่ะ
มึงเฮ็ดเมนูหยังกิน
ไก่สวรรค์ครับ
ทำอะไรกินเนี่ย
ไก่พี่ไก่ย่างคุโรบุตะเลย
จับมือกันมันไว้เดี๋ยวดิบ่ไปเขาสิเสียเงินให้มันดิ ของพนันกับมันไว้ ฉะนั้นจับมือกันแล้วเมื่อคืนเนี่ยคุยกันแล้ว
อึ่งมาเสียดหยังให้เฮากินวะ
ผมก็ยังว่าเนี่ยแต่มันสิเฮ็ดเมนูหยังให้เขากิน
กูจะกินดีไหมเนี่ย
มันทำกับข้าวเป็นไงวะไอ้เนี่ย
เออผมก็ยังงงอยู่เนี่ยไก่สวรรค์มันเป็นแบบใดเมนูมัน
แต่บ่รู้ล่ะกันบ่แซ่บมันเสียให้เฮาล่ะ เดิมพันกันแล้ว
แต่ถ้าเฮาบ่มาเฮาก็เสียให้มันเด้
เนี่ยพี่แทน
เฮ้ย เมนูอหย่างมันวะ
โอ้ไม่น่ารับปากไว้เลย
500เลยเว้ย
คอยว่าแล้ว มันจะเป็นแบบนี้วะ
มอดมันคือเป็นแนวนี้มอดโอ้ยกูว่าบักมันไว้ใจบ่ได้บักนี่
กูโดนแล้วกูไม่เอาแล้วไปพี่
เดี๋ยวพี่
กระลอนมี3 อันด้วยเชิญครับเชิญครับ ได้แล้วครับพี่ใครไม่ลงก็เสียให้ผม500อ่ะ
ว่าทำกันทำกันเอ้า
ไปเดี๋ยวกูไปลงฝั่งนู้นใกล้ดี
เฮ้ยไปไหน
กูจะไปลงฝั่งนู้นกูมีวิธีลงของกูเฮ็ดเมนูอหย่างให้กูกินเนาะ เสียท่าบักอิงซะแล้วเนาะงานนี่ ลงมันทางนี่แหละใกล้ดี ละลงฟังนี่ละใกล้ดี โอ้ยน้ำลึกตัวนี่โอ้หามึงเอ้ย
บ่น่าจับมือมันเลยมันขึ้นนี่อ้างนี่
ปาดตาแล้วฮอโอ้ เอาแล้ว
เฮ้ยบ่น่ารับปากมันเลยบักปอบมึงนี่
เดี๋ยวรู้
เฮ็ดเมนูหยังให้กูกินเนาะไม่
เป็นเมียนที่บาท
ว่าแล้ว
สมความลำบากกูนี่เฮ้ยบักปอบมึงนี่
โอ้ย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 
ระวังอ่ะ
อึ้ง มันสวรรค์หม้องไหนของมึงวะ
แต่สวรรค์ของผมอะพี่แต่นรกของพวกพี่หรือเปล่า
ร้อน แกร้อนกูกับพ่อมีกูจะไปกินจังไดบาทนี่ใส่เก้าอี้กูอยู่ใส่
ไม่มี
โอ้ยบ่มีกูจะไปกินจังไสเอื้อง
มึงก็กินได้อ่ะ
มันแม่นติ
กินไม่ได้ก็ฟาวแพ้500อ่ะ
แหมไปบ่กินก็สิเสียเงินอีกกู
พลาดเลยออกมอดมึงบอกแล้วมึงอย่าเหลี่ยมโอ้ยบักเอิงแม่งเอ้ยกูนึกว่าที่เด็ดเบิ่งพี่น้อง
มึงอีหลีเนาะ แม่มันนี่แม่นติบาทนี่ต้มมาม่า
มันบ่สมความลำบากของข่อยเลยเบิ่ง
โอ้ตายตาย มึงเฮ็ดหยังให้กูกินนี่บักอึ้ง
นี่แหละหวานคนจนอ่ะ
กูว่าแล้ว
โอ้ยหามเอ้ยต้มมาม่ากูต้มอยู่ทั้งห้องกูก็กินได้
ไก่นี่มึงเอามาแต่ไสอึ้งเออไก่มึงเอามาแต่ไส
ซื้อมา
มึงไปซื้ออยู่ไสมึงไม่ได้ไปลักไก่เข้ามานะมึงเฮ็ดเองนะ
ทำเองเพื่อนกูทำเอง
ชิมเบิ่งดูมันแม่นติ
เนี่ยไก่สวรรค์
มันสวรรค์หม่องไหนของมึงวะ มันก็ไก่ธรรมดานี่ตัวนี้
แดบครับเอาให้หมดด้วยนะ
โอ้กูเมื่อยเลยกูขอฟังก่อนได้บ่กูสิตายน้ำได้ดิเดี๋ยวกูมากินไหมกูสิฟ้าวอยู่บ่
เฮ้ยไปฟาไปฟาไปได้ไปได้
โอ้กูพักก่อนกูสิตายน้ำแล้ว
เฮ้ยแต่ต้องกินให้หมดนะ
เออเดี๋ยวกูสิกลับไปกิน
ไก่สวรรค์ใช่ไหม
ไปสวรรค์
สวรรค์จริงเลย
ไปเว้ย
สิตายน้ำให้กูพักได้อึ้งเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตอบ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 
ปลาก็หลายปลาก็ตอนทำมันนี่เว้ย
ไอ้ให้ข่อยเนี่ยเดี๋ยวเราสิตายน้ำ
มา มันมาทันเบิดอยู่ไหม
โอ้ไปจะตายอีนี่
เอาซะนะ
โอ้ยตอดไม่ได้รับปากด้วย
ลำบากลำบนครับ
โอ้เมื่อยเดี๋ยวโอ้บักฮาดิ
โอ้ย ไอ้ข่อยพักเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนกันเด้อแต่บ่เหมือนข่อยก็สิเสียเงินมันอีก
จะเล่นยังวะ สมกับแสบอีหลี บักอึ้งฮานี่
ปลากระตอดแต่ทำด้วยนี่แหละอึ้งเอ้ยตายกูตายเอาเมื่อยเรากลับมากินไหม
ตายแล้วเนี่ย
เป็นไงอร่อยไหมเพื่อน
ไอ้ต้องกลับไปแม่นบ่อึ้ง
สมชื่อมาเจ้าต้องมา
เอากินให้หมดดิ
บ่เบิดดิเสียมันได้นี่ปลาก็จะกินหำคน
จน
เอาชนน้ำมันนะ
มีส้นอีกโอ้
เอา
โอ้ยกูเคยส้นแต่เกี่ยวเหล่ามาส้นไก่มานี่แม่ เฮ้ยมีอย่างนั้นมอด
มันมาแต่ไสล่ะ
ว้าย
มีหอดเรือดำน้ำบุญตี พิสดารนี่หลีบักเอื้อง
เล่นกูแล้วกูเล่นกูแล้วพิสดารของมึงอีหลีว่าบักปอบมึงนี่
โอ้ย
รู้เรื่องเลยสะใจครับวันนี้เป็นไงรู้เลย นี่แหละอึ่งพูวิลล่า ผู้กองมาร์ทโดนกันหมดไม่ได้ตังค์ก็เอาสะใจหรอวะอุ้ยป่าตา EP หน้าจะพาอึ่งไปมั่วที่ไหนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ